วันนี้ก็มีงานมาทำเช่นเคยนะครับ เป็น อ่า PCX Hybrid นะครับผม วันนี้ก็จะรีบๆเหมือนกันนะครับ ครับ PCX Hybrid นะครับ ตัวใหม่ ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ทำขานี่ก็ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวนี้พี่เขาจะไม่ทำสีนะครับ เดี๋ยวเขารีบๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเป็นโครงนะครับ ว่ามันประมาณช่วงไหนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็อยากอยากลงหมดแล้วล่ะ ล้อลื่นด้วยนะครับ โอ้ย นะครับ ล้อลื่นด้วยครับ อันนี้ล้อค่อนข้างเจาะเจาะทีละรูนะครับ เจาะทีละสองรูนะครับ ผมเจาะทีละหลายรูไม่ได้เดี๋ยวมันไม่กลมนะครับ มีบางคันที่มันไม่กลมผมขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ค่อยกลมแล้วก็รีบๆนะครับ อันนี้ก็รีบเหมือนกันครับ แล้วพี่ผมถ่ายแอบถ่ายพี่ก่อน นี่ผมจะถ่ายพี่นั่นแหละ <laughs> นี่นะครับเจ้าของรถ <laughs> ภรรยาจะได้เห็นนะว่าอยู่ที่นี่นะครับ ผมมาทำรถนะครับผม <laughs> ทำรถให้พี่เขานะครับ ขอถ่ายสักสองนาทีแล้วกันนะครับผม ก็เป็นปั๊มข้างบนเป็นปั๊มอะไรไม่รู้นะครับ เอ่อผมก็อ่านไม่ออกเลยสิครับ มันเป็นนะครับเป็นปั๊มตู้ปลานะครับ ตู้ปลาไม่รู้ตู้ปลายี่ห้ออะไรนะครับ แต่ว่ามันปรับระดับได้ด้วย อ๋อแสดงว่าพี่รู้ใช่ไหม <laughs> สาย เห็นแล้วก็เดินหนี <laughs> สายนี้เป็นสายเอ่อโมลินนะครับผม สายโมลินว่าผมพันไว้นะครับ สายโมลินแหละ ปั๊มล่างเป็นของ ปั๊มล่างเป็นของอ่าโนวาเนาะครับ ปั๊มเป็นของโนวาพวกนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ่ายหวยงวดนี้นะครับนู่นงวดนี้งวดนี้ นี่เลยนะครับ
ปั๊มบนสี่ร้อยห้าสิบ จานดิสสองร้อย
ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมก็จะจะถ่ายเอามุมนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่ามุมนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ